ภูมิธรรมเวชยชัยมีการถามถึงผมเรื่องมาชุมนุมคัดค้านคุณภูมิธรรมย้อนว่ายังมีคนเชื่อคุณจตุพรพูดมาไม่เคยเห็นพูดตรงกันไปเลยคุณภูมิธรรมเวชยชัยวันนี้เนี่ยนะครับมีอำนาจราชศักดิ์เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งน้อยคนนักที่เคยเข้าป่าจับอาวุธลุกขึ้นสู้ออกจากป่าก็มาทำงานกับทุนและก็มาได้นั่งเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมเป็นคนแรกของกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยที่มานั่งเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่เพื่อที่บอกว่าพูดอะไรตรงบ้างนั้นทำไมคุณไม่ไปถามตัวนายกรัฐมนตรีว่าประกาศว่าไม่จับมือกับใครไม่ร่วมมือกับใครดูหน้าดิฉัน ดูเสร็จแล้วยังไงทำตรงกันข้ามไม่ร่วมมือกับคณะรัฐประหารไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไล่หนูตีวัวเห่าต่อมาเอาทุกอย่างคุณพูดตรงกันใช่ไหมผมเนี่ยเป็นคนตั้งคำถามขนาดนั้นถามมาเป็นเดือนว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐไม่ยอมตอบจนกระทั่งขึ้นมาบนเวทีและประกาศว่าจะไม่จับมือกับใครบ้างแล้วก็คนไปหลงเชื่อและท้ายที่สุดบอกว่าที่ผมทายนะทายผิดใครจะทายมึงถูกขนาดมึงยังทายตัวเองผิดเลยบอกไม่จับมือคนนี้ไม่เอาคนนั้นไม่เอาคนนั้นแล้วเอาหมดแล้วเสร็จแล้วบอกเห็นไหมคนอื่นทายผิดหมดคนเหล่านี้ไม่ได้คิดเรื่องความอับอายใดๆแม้กระทั่งการอภิปรายเนี่ยไปตั้งคำถามกับพรรคฝ่ายค้านว่าครั้งหน้าจับมือกับใครดีนะผมถ้าเป็นผมอะผมบอกว่าก็จะจับมือเหมือนที่มึงเคยประกาศนั่นแหละและทำตรงกันข้ามทุกข้อเขาไม่เข้าใจกันว่าสิ่งที่กระทำเหล่านี้เนี่ยแหละมันคือการทำลายประชาธิปไตยเพราะเนี่ยครับการกล่าวอ้างประชาธิปไตยที่ไม่มีสัจจะนั้นเพราะการไม่มีสัจจะเขาบอกไม่มีสัจจะในหมู่โจรแต่การไม่มีสัจจะในบรรดานักเลือกตั้งภายใต้อ้างประชาธิปไตยมันก็เทียบเท่ากับโจรนั่นแหละ